สาม ก็คือฮอร์โมนแบบทาหรือว่าแบบเจล อันนี้นะคะเป็นแบบออกฤทธิ์ระยะสั้นค่ะ ทาหนึ่งครั้งจะมีฤทธิ์อยู่ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นแบบทาก็จะคล้ายๆแบบกินค่ะ ก็คือต้องทาทุกๆวันนะคะ ในเวลาเดิมๆ แต่บริเวณที่จะทานะคะ ต้องเลือกบริเวณให้ดีด้วย หลังจากทาแล้วเนี่ยต้องไม่ไปสัมผัสมันอีกนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่ไม่ได้มีขนปกคลุมด้วย ยาจะได้ดูดซึมเข้าไปภายใต้ผิวหนังได้ดีมากยิ่งขึ้น บริเวณที่แนะนำก็คือบริเวณหน้าท้องค่ะ มันก็จะดูดซึมแล้วก็เข้าสู่กระแสเลือดได้ดี ข้อดีก็คือไม่ต้องเจ็บตัว ทาได้เองที่บ้าน ข้อเสียก็คือต้องทาทุกวันคล้ายๆกับยากิน แล้วถ้าหากว่าทาแล้วเนี่ยต้องรอให้แห้งก่อน จึงสามารถสวมใส่เสื้อผ้าได้ และถ้าทาแล้วยังไม่แห้งนะคะ ห้ามไปโดนตัวบุคคลอื่นๆ มันอาจจะทำให้ฮอร์โมนเนี่ยแพร่ไปสู่บุคคลอื่นได้ โดยเฉพาะในผู้หญิง ถ้าได้รับฮอร์โมนเพศชายเข้าไปนะคะ บ่อยๆนะคะ ก็ทำให้คุณมีลักษณะของความเป็นชายได้ ส่วนเรื่องราคาก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ราคาสูง